เราไปแล่ที่ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เองนะครับก็รวมกับสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่เพิ่มจุดฉีดวัคซีนแบบ
ค่ะ
walk in ด้วยนะครับน้องสาวหนุ่ย
ค่ะ
นอกสถานพยาบาลเพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน สร้างภูมิคุ้มกันและก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ ที่ลานสวนสนุกแดกชันซีศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับก็ได้เปิดเป็นจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่เข้ามารับการฉีดวัคซีน แล้วก็เป็นการลดความแออัดจากจุดฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลด้วย
ค่ะ
โดยโรงพยาบาลหาดใหญ่ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่และก็ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่นะครับก็มีการแรงกระจายวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จุดบริการฉีดวัคซีนจุดนี้จะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์แบบ Walk-in ด้วยนะครับ โดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา มีบริการฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 และกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยครับ ที่ประชาชนสามารถเลือกชนิดวัคซีนที่จะฉีดได้ ก็มีวัคซีนให้เลือก 2 ชนิดด้วยกันครับ ได้แก่วัคซีนไฟเซอร์ และก็วัคซีนแอสตราเซเนกาเพียงแต่นำหลักฐานสำเนาบัตรประชาชน และก็บัตรนัดฉีดจากโรงพยาบาล กรณีฉีดวัคซีนเข็ม 1 แล้วก็เข็ม 2 และใบรับรองการฉีดวัคซีนกรณีฉีดเข็ม 3 ด้วยนะครับ
ส่วนการจัดสถานที่นะคะก็ได้ตั้งเก้าอี้แบบเว้นระยะห่างค่ะมีการแบ่งโซนชนิดวัคซีนที่ประชาชนเลือกฉีดอย่างชัดเจนมีโซนสังเกตอาการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเนี่ยคอยดูแลผู้มารับการฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิดถ้าหากว่าเกิดอาการไม่พึงประสงค์ก็สามารถส่งโรงพยาบาลได้ทันทีนะคะ
ครับ
นายจำเริญศรีโยมค่ะที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่ก็ได้บอกว่าจุดบริการฉีดวัคซีนที่นี้เนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนที่มาฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าสถานที่เนี่ยสะดวกสบายแล้วก็มีที่จอดรถเพียงพอส่วนขั้นตอนการดำเนินการฉีดวัคซีนนะก็ใช้มาตรฐานแบบเดียวกับจุดฉีดวัคซีนในสถานพยาบาลทุกอย่างเลยทำให้ประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้นในการมาใช้บริการทางศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประโยชน์ต่อสังคมในฐานะห้างท้องถิ่นก็เลยอยากเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนกันค่ะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ
ก็เลย จัดขึ้นมาให้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีน ซึ่งมีวัคซีนอยู่ 2 ตัวก็คือเป็นไฟเซอร์และก็แอสตรานะครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ทางสสอเนี่ยก็เตรียม วัคซีนมาประมาณ 800 โดส ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ นะครับ ก็เป็นคนมาฉีด เราจะเป็นศูนย์ฉีดที่ไดอาน่าเนี่ยทุกๆวันจันทร์ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ walk in ได้เลยนะครับเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของไดอาน่าเอง หรือว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ ในจังหวัด songkhla นะครับ หรือว่าใกล้เคียงนะครับ มาฉีดได้เลยนะครับ เราก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับ ที่จะกระจายวัคซีนให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ คนหาดใหญ่คน songkhla นะครับ เพื่อป้องกัน โควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไดอาน่ายินดีต้อนรับทุกท่านครับ
นางสาวสาลินีจิตภักดีผู้มารับเข้าบริการฉีดวัคซีนก็ได้บอกนะครับว่าขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่ได้ร่วมมือกันเพื่อเปิดจุดฉีดวัคซีนในศูนย์การค้าเพราะเป็นสถานที่ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางมาสะดวกครับเป็นการเพิ่มช่องทางการรับการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
ตัวเองมาใช้บริการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม3เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับที่ได้มีการศึกษาข้อมูลแล้วเป็นอย่างดี
ค่ะ
ทำให้มีความมั่นใจว่าในการฉีดเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาฉีดวัคซีนเพื่อสร้างความปลอดภัย
อืม ค่ะ
จากโควิด -19 ให้กับตนเองครอบครัวรวมถึงสังคมด้วยนะครับ
ซีโนแวคค่ะ แล้วก็เข็ม 2 เป็นแอสตราค่ะวันนี้เป็นเข็มที่ 3 เป็นแอสตราค่ะ คือคนที่ไขว้มาเป็นซีโนแวคแอสตราค่ะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าเป็นแอสตราก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย สบายใจที่จะฉีดแอสตรามากกว่า <laughs> ที่คุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดฉีดแล้วประมาณ 2 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ภูมิมันลดก็น่าจะมา boost เป็นเข็ม 3 ก็เลยคิดว่า อยาก boost เข็ม 3 ค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะคะ ก็คือพอดีว่าช่วงนี้แบบมันมีระบาดเยอะด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าป้องกันไว้ดีกว่า ก็อยากให้มาฉีดกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราไม่ทราบว่ามันจะกลายพันธุ์เป็นเชื้อสายไหน ก็คือถ้าเกิดเรามีภูมิป้องกันไว้อะค่ะ ก็น่าจะสบายใจกว่า คือด้วยความสะดวกสบายด้วยอะค่ะ บางทีเรามาเดินซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ ก็แวะมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าคนก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไป ต่อคิวยาวๆที่จุดอื่นนะคะ ก็คิดว่าสะดวกกับประชาชนมากอะค่ะ ที่ว่าห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ มีการ ตั้งบูธฉีด วัคซีนให้อะค่ะ
สำหรับการฉีดวัคซีนจังหวัดสงขลานะครับข้อมูลเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา
ค่ะ อืม
เข็มแรกเนี่ยร้อยละ 76.41 ครับน้องสาวหนุ่ยเข็ม2ร้อยละ
ค่ะ
72.04 แล้วก็เข็ม3เนี่ยร้อยละ 28.09 นะครับมีเข็ม4ด้วยครับร้อยละ 1.17 ครับ
ก็นี่ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
ใช่ครับ